กลับมา active ใหม่ตอนนี้
เออ
เหมือนเป็นสิ่งจำเป็นใน
เออ
ใช่แชร์กันเร็วมาก
ช่วงที่มีภัยพิบัติ
อืมมันอาจจะนี่ก็คือผลบวกอย่างหนึ่งเวลาเจอภัยพิบัติคนก็จะสนใจมากขึ้นใช่ไหมรู้จักรักษาตัวมันก็มากขึ้นนะฮะทีนี้การทำงานมันก็ต้องมีเป้าหมาย
ครับ
ครับ
อาจารย์มีเป้าหมายในการทำงานกับเครือข่ายนี้ยังไงฮะ
เป้าหมายของผมก็คือผม อยากจะ เอาวิชาชีพของผมเองคือสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเครื่องมือในการตอบเอ่อสังคมว่าจริงๆแล้วสังคมมีปัญหาอะไรบ้างที่สถาปนิกควรจะเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ข้อ เสียของสถาปัตยกรรมในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาจริงๆตั้งแต่ต้นของสถาปัตยกรรมเลยก็คือเรามอง ถูกว่าจริงๆสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือนเป็นรางวัลในความสำเร็จ
อืมอืม
ในระบบทุนนิยมอะ ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วสถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นจริงๆแล้วสถาปัตยกรรมเนี่ยมันควรจะเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆนานาได้นะครับไม่ใช่แค่ปัญหาภัยพิบัติอย่างเดียวเท่านั้นเลยมันอาจจะเป็นเรื่องปัญหาที่อยู่อาศัยการขาดแคลน
อืม อืม
เอ่อที่อยู่อาศัยต่างๆอย่างเงี้ยครับผมว่าหรือคุณภาพเองผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะดันไปให้ถึงให้ได้
อืม อืม อืมอาจารย์กำลังจะพาเครือข่ายขยายไปอย่างนั้น <laughs> จากความกลัวคุณวิภาวีอันนี้ก็จะขยายไปอย่างแล้วคุณคุณน้ำนะฮะมีเป้าหมายในการทำงานเครือข่ายนี้ยังไงฮะ
ของน้ำนี่คือก็คือไม่ให้โดนโหวตออกนะคะ <laughs> จริงก็คือน้ำน้ำว่าทำไปเรื่อยๆด้วยความที่น้ำไม่ได้เป็นสถาปนิกหรือว่าไม่ได้เป็นนักออกแบบที่มีเป็นชิ้นงาน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะช่วยทำได้ก็คือ น้ำอยู่ในวงการโฆษณา
อืม
แล้วก็มีความรู้ ครูครุศาสตร์เนี่ยค่ะ
อืม
ก็คือคิดว่าน่าจะเอาความรู้ที่มีอยู่เนี่ยแหละย่อยแล้วก็ ทำเป็นสื่ออะไรบางอย่างที่ให้ความรู้กับทุกๆคนให้เข้าใจง่าย
อืม อืม
น่าจะใช้ความถนัดทางด้านนั้นมากกว่า
คุณเสกครับ
ของเสกเป็นเป็นสายออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับก็ พยายามจะเป้าหมายของผมคือพยายามจะ หาทุกวิธีการเท่าที่คิดได้ในการที่จะเอา ผลิตภัณฑ์หรือสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ย
ครับ
มาใช้ในการแก้ปัญหาเมื่อเกิดภัยพิบัติ ด้วยวิธีการที่ชาวบ้านสามารถทำได้ง่ายไม่ยุ่งยาก
อืมอืม
ไม่ซับซ้อนแล้วก็มันส่งผลจริงในชีวิตของเขาให้มันดีขึ้น
อืมคือผมมองดูการการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายของของ ดี โฟร์ ดี มันเหมือนกับเป็นการรวมกันแบบหลวมๆใช่ไหมฮะ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรชัดเจนขนาดไหน
ใช่ครับมันเป็นการที่ว่าใครอยากเข้ามาทำก็เข้ามาทำใครอยากออกไปอยากหยุดทำก็หยุดไป
อาจารย์
นะครับคือเราไม่ได้มีข้อบังคับไม่ได้อะไรมันเป็นการการรวมตัวทางด้านทางความคิดจริงๆนะครับ
อ่า อ่า
ฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือถ้าใครอยากเข้ามาจอยก็เข้ามาได้ตลอดเวลาครับ
ถ้าอย่างผมเป็นผมเป็นประชาชนที่มองเห็นการทำงาน
ครับ
ผมจะคาดหวังอะไรจากจากเครือข่ายนี้ได้บ้างฮะ
ผมว่า
ความเป็นความอยู่ต่อไปหรือว่า ความคิดอะไรที่จะมาช่วยสังคมอะไรได้ไง
ผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนอาจจะคาดหวังได้ก็คือว่า ว่าจริงๆแล้วเอ่องานหรือว่าความรู้ที่เราพยายามสั่งสมและผลิตออกมาเนี่ย
อืมอืม ครับ
นะครับเราเอ่อสามารถนำเสนอออกไป
อืม
สู่สังคมได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า
อืมอืม
ทางประชาชนก็อาจจะต้องมาลองดูว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะรับ ความรู้ส่วนตรงนั้นไปมากแค่ไหนแล้วก็จริงๆต้องเป็นคนตัดสินใจเองมากกว่าว่า
อืม อืม
สิ่งที่เขาอยากได้จากเราแล้วก็สิ่งที่เรากำลังให้อยู่เนี่ยเออมันตรงความต้องการไหมนะครับแล้วจริงๆถ้าไม่ตรงนะครับก็
อืม
เข้ามาเขียน recommend เออเข้ามาแนะนำได้ว่าเฮ้ยจริงๆอยากให้เราทำอะไรบ้างนะครับผมว่าเราเปิดเสมอแล้วจริงๆเรามีเครือข่ายตอนนี้ที่ใหญ่มากพอที่สามารถที่จะรับฟังความคิดเห็น
อืมอืม
เออจากจากคนที่อยู่นอกเครือข่ายกับความต้องการจริงๆได้เพราะว่าพูดตรงๆว่า
อืม
ยังไงซะเราเราถ้าเรานั่งคิดอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็จะมีกรอบของเราอยู่บางอย่าง
ครับ
ใช่ไหมครับถึงกรอบเราจะเปิดมากก็เถอะแต่จริงๆแล้วถ้าคนภายนอกเองเนี่ยอยากได้อะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็น feedback ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับพวกเราว่าเฮ้ยจริงๆเรากำลังทำตอบ
อืม
เอ่อโดยตรงกับสังคมหรือเปล่านะครับ
อืมแล้วแล้วกระบวนการที่จะคิดเรื่องความรู้อย่างที่คุณนาบอกเมื่อสักครู่มันก็จะถูกผลิตออกมาเรื่อยๆไหมครับหรือ พอมีภัยทีก็ผลิตทีนึงยังไงฮะหรือ
จริงๆเราพัฒนากันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เพราะมันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีภัยพิบัติโอเคอาจจะเร็วๆนี้อาจจะอาจจะนะคะอาจ
ใช่
อืม
จะมีน้ำท่วม
อืม
ก็คงจะเป็นความรู้เรื่องน้ำท่วมหรือไม่แน่อาจจะมีเรื่องอื่นๆเกิดขึ้น
อืม อืม
เราก็เลยต้องมีองค์ความรู้หลายๆแบบ
แล้ว อืมเราเราไม่ไปออเดอร์ได้ไหมฮะ <laughs> ประชาชนอยากได้อะไรไม่ ออเดอร์ไปนะครับ
จริงๆเราก็เปิดรับนะคะความเห็นคำถามอะไร หลายๆรูปแบบถามกันเข้ามาได้ถ้าเราหาคำตอบได้
ใช่
หรือว่าเราช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เรายินดีค่ะ
อืม อืม
ครับ
อืมเราเราเราอนาคตเราวางแผนที่แบบขยายประสานเรื่องของเครือข่ายอะไรเนี่ยไปไปไปยังเครือข่ายอื่นๆไปยังต่างประเทศอะไรไหมครับที่เป็นองค์ความรู้ที่เราจะเอามาใช้ได้เราคิดกันถึงขนาดนั้นไหมครับ
จริงๆเราไม่ได้วางแผนเป็นแบบเป็นแผนชัดเจนนะคะ
ครับ
เราแต่เราเปิดรับมากกว่าเราพร้อมที่จะโอเคใครอยากจะเข้ามาหรืออยากมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม
อ่า ครับ
นอกจากภัยพิบัติหรือว่าทางด้านสถาปัตยกรรมหรือการออกแบบหรืออาจจะเป็น หัวข้ออื่นๆเราก็ยินดีอะค่ะ
อืม
จริงจริงๆสุ
อืม
เปิดไปเรื่อยๆ
จริงๆส่วนนี้ตอนส่วนการเกษตรเนี่ยเป็นสิ่งที่เรายังพยายามศึกษากันอยู่มากโดยเฉพาะตัวผมเองก็แล้วกัน
อืม อืม
นะครับการทำเกษตรที่อยู่กับน้ำอย่าง
อือฮึ
เอ่อปลูกปลูกข้าวลอยน้ำที่ทางสุพรรณก็ทำอยู่ใช่ไหมครับแต่เราขยายให้มากกว่านั้นได้ไหมมันสามารถปลูกพืชอย่างอื่น
อืม อ่า ครับ อื
ที่ดีกว่านั้นได้ไหมหรือทำแบบฟาร์มจริงๆได้ไหมเพราะว่าอย่างถ้าถามถึง
ม
เอ่อเครือข่ายเนี่ยจริงๆการขยายเครือข่ายไปต่างประเทศเราก็ทำอยู่นะครับอย่างผมก็เริ่ม เข้าไปคุยกับสถาปนิกไม่ว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นเองนะครับเรื่องแผ่นดินไหว
ครับ ครับ
ทางอัมสเตอร์ดัมทางเนเธอร์แลนด์เอง
เรื่องน้ำ
เรื่องน้ำ
เพราะเขามีความเชี่ยวชาญกว่าเรา
นะครับใช่ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็เออมันเป็นและสถาปนิกที่เราทำงานด้วยเนี่ยเนื่องจากในที่สุดเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันในในที่สุดจนสนิทกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นการที่แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันคือเราค้นพบอะไรเราก็แชร์กับเขาคือไม่ได้
อืมอืม
เป็นการหวงเลยเพราะทุกคนเท่าที่เราคุยกันเนี่ยก็คือทุกคนอยากให้งานแต่ละคนประสบความสำเร็จกับสังคมจริงๆนะครับทั้งเมืองไทยเองเมืองนอกเอง
ครับ อืมอืมอืม ครับเราตอนที่เราตั้ง ดี โฟร์ ดี ขึ้นมาเราเราเราคาดหวังว่าจะเป็นคลังความรู้อะไรเนี่ยนะตอนนี้กระแสตอบรับของของคนที่เขามองเข้ามาหาที่ ดี โฟร์ ดี เนี่ย เขาเข้าใจเราอย่างที่เราอยากอยากให้เขาเข้าใจเราป่ะฮะ ตอนนี้คุณน้ำเนี่ยนะเป็นผู้ก่อตั้งด้วย
น้ำคิดว่าคนเขาเข้าใจนะว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ที่ดีนะคะ
ครับ
จากดูจากกระแส ในเว็บไซต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราก็คือ บางคนก็มีมาชื่นชม แล้วก็
อืม
มีมาให้ความคิดเห็น
อืม
ครับ
ลองทำแบบนี้บ้างสิลอง ลองมีไอเดียแบบนี้บ้างไหมหรือว่าบางทีมีไอเดียอะไรที่น่าสนใจก็นำมา
อืม
เขาก็ทำมาแชร์เลย
นำมาแชร์มาแชร์เรา
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าอืมน่าจะเป็นเรื่องดี
อืม
จริงๆจาก meeting ครั้งแรกเลยจากที่เราเจอกันครั้งแรกในที่อับๆร้อนๆใช่ไหมครับหนึ่งที่แถวแถวย่านสุรวงศ์
ครับ
นะครับเราก็ จริงๆตอนแรกเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรแต่จริงๆตอนนั้นน่ะแนวทางการทำงานเราก็ไม่ชัด
อืม
แน่นอนคือตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยจนจนตั้งสองสามทีนะกว่าเราจะ
เราเพิ่งเริ่มด้วย
เริ่มเอ่อตอนแรกเราก็เป็นลักษณะโยน
อืม ครับ
โยนไอเดียกันออกไปนะครับว่าเอ้ยเราทำไอ้นี่เราทำไอ้นู่นเราทำไอ้นี่ได้ไหมแล้วก็มีช่วงหนึ่งเราก็ได้
อืม
feedback กลับมาว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเออเรามีแต่ พี อาร์ หรือเปล่านะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งว่าอุ้ยเพราะคนเขียนถึงเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับครับ
นะครับแต่ในที่สุดแล้วเราก็ผมว่าเรา เราสามารถพิสูจน์ให้สังคมได้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเราเป็นหน่วยงานที่ที่ทำงานจริงๆใช่ครับ
ก็มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันออกมาแล้ว
ใช่ครับมี
อืม
นะ
ออกมาเยอะด้วยครับ
อืมคุณคุณเสกแล้วครับ เราคิดว่าเขาเข้าใจเราหรือยัง <laughs> หมายถึงคนที่อาอาจจะเห็นไม่ไม่ มองจากภายนอกเข้ามาถ้าที่คุณเสกสัมผัสได้
ก็น่าจะเข้าใจนะครับถึงผมผมอาจจะเข้ามาหลัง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 เลยแต่ผมรู้สึกว่า
ครับ
คนก็มองว่าเป็นองค์กรที่ที่ช่วย support เกี่ยวกับความรู้ด้านเกี่ยวกับภัยพิบัติ
อืม
และช่วยต่างๆพวกนี้ผมผมตอนที่ตอนนั้นที่ผมยังไม่เข้ามาผมก็เข้าใจว่าอ๋อองค์กรนี้ช่วยอย่างนี้
อืม อืมคือตอนภัยพิบัติเนี่ยต้องถามคือถามนี้เพราะว่า เขาจะคิดว่าจิตอาสาปั๊บเนี่ยตอนลงไปพื้นที่นะเอาของไปแจกนะ หรือว่าอย่างน้อยก็เอาเรือไปแจกนะอะไรใช่ไหมฮะพอเรามาตั้งเป็นแบบจิตอาสาที่จะให้ความรู้หรือว่าลักษณะกึ่ง
อืม
consult นิดนึงนี่นะครับมันก็อาจจะ อาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นบ้างในช่วงแรกๆอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ก็เพราะว่าบางทีกระบวนการคิดกระบวนการให้ความรู้มันก็ต้องอาศัยเวลาพอสมควรพอตอนแรกตั้งมาปั๊บมันยังไม่มีผลงานออกมาก็เลยมีการตั้งข้อสงสัย
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วจากนี้ไปยังไงฮะทิศทางของ ดี โฟร์ ดี
ก็จริง
จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือจะพัฒนาอะไรต่อไปอีกไหมครับ
ผมผมว่ามันขึ้นอยู่กับ เอ่อแต่ละตัวบุคคลที่มาเป็นเครือข่ายเราจริงๆนะครับคือถ้าจะว่าเป็นเป็นเป็นกลุ่มแล้วมีแนวทางเดียวไหมผมว่ามันคงไม่มีแนวทางนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ อืมอืม
เราเป็นเราเดินกันมาเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้มี หกพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คนหรืออะไรเนี่ย
<laughs> ถึงจริงๆอ่ะ
<laughs> เราก็คงจะมีหกพันแปดร้อยสี่สิบสอง direct แนวทางนะครับ
อ่า
The free form
แล้วแต่ละคนเนี่ยอยากจะอยู่ในขั้นไหนหรือเข้ามาร่วมกับเราได้มากแค่ไหนนะครับเราก็อาจจะมาในแนวนั้นมากกว่าแต่ถ้าพูดถึงถามเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เราทำมาหลายๆอันเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ก่อน
ครับ อืม
เออที่จะมีปัญหาน้ำท่วมซะด้วยซ้ำคือเรา
ครับ
ตั้ง ตั้งหน่วยงานจริงๆมาประมาณเกือบสองปีนะครับก่อนเกิดปัญหาน้ำท่วมจริงๆแล้วอย่างไอ้ตัวบ้านสะเทินน้ำสะเทินบกเองเนี่ยตัวคอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยถูกนำเสนอ สู่สังคมประมาณ ปีหนึ่งก่อนที่เกิดปัญหาน้ำท่วมได้แล้วในที่สุดเนี่ยอย่างว่าครับพอตอนนั้นไม่มีอะไรก็ไม่มีใครใส่ใจ
อ่า
แต่ก็ อย่าเรียกว่าโชคดีเลยครับอย่างน้อยก็คือว่า พอเกิดปัญหาขึ้นจริงๆก็มีคนมาใส่ใจนะครับฉะนั้นผมก็คงคิดว่ามันก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้แหละครับว่ายังไงเราก็ทำงานยังไงเราก็จะผลิตความรู้
ครับ อืม
แนวทางต่างๆเหล่านั้นละมานะครับแล้วเราก็นำเสนอออกสู่สังคมอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่เพียงแต่ว่า เออสังคมจะรับเราช่วงไหนเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเป็นบังคับไม่ได้นะครับคงเป็นต้องทางที่สังคมจะเลือกเอง
ครับอ่าก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่คงจะมีปีสี่ปีห้าต่อไปเรื่อยๆและคงจะมีความรู้ใหม่ๆสนุกสนานออกมาที่จะให้ประชาชนได้ได้รับรู้นะครับจากการทำงานของ
ครับ
ดี โฟร์ ดี นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ทั้งสามท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรันกุลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ